ร้านนี้พร้อมกรอบแล้วนะครับ
ดูได้จ้า
ดูได้ นี่สมเด็จที่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
สมเด็จที่ไหนเนี่ย
สมเด็จวัดระฆังจ้ะ
วัดระฆัง อืม โอ้สวยสวย นี่เป็นร้านนะครับ คนหน่อยตลับพระอ๋อร้านนี้ร้านตลับพระ โอ้เยอะมาก นี่เป็นแหวน ร้อยปีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยปี
องค์เท่าไหร่พี่
ห้าร้อย
ปีห้าร้อย สองพิมพ์ ร้านนี้ครับ โอ้ย ในนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย นะพี่ กล่องนี้กล่องนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ในกล่องไม่ไอ้กล่องมันหลายราคาแต่ว่าในเนี้ยยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบ
ผมยังไม่ได้เรียงไงผมกำลังจัด
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาตั้งแผงเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ยี่สิบนะ หลวงพ่อคูณเหรอ เอาไปห้าสิบบาทนะ
นะดูในในในดูดูองค์นี้หน่อย
ใน
อะไรเนี่ย
ในเนี้ยเนี่ยเนี่ย
สมเด็จ จระหังรุ่นเก้ามงคล
เขาเรียกอะไรว่า อรหันต์ อรหันต์
ไม่ได้
ว่าหักเล็กอะ
อ๋อกล่องกล่องห้าสิบ ในถุง
ไม่ไม่ไม่หลายแล้วแต่พระ
แล้วแต่พระ
ใช่แต่ถ้าอย่างเงี้ยยี่สิบ
อืม ยี่สิบหมดเลย
ใช่
ทอง
กำลังเรียงอยู่
อ๋อเพิ่งมา
เพิ่งมา
ร้านนี้เขาเลิกกันกี่โมงแถวนี้
มันก็มีทั้งวันน่ะ
มีทั้งวันเลยแต่เช้า
ทั้งคืนทั้งวัน
อืม
แต่ว่า คนอยู่ก็บางคนอยู่บางคนไม่อยู่
อืม
เรียง แทนจัด
นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย
ดูเอาเลยหยิบดูเลยสงสัยหยิบเลยเอาเดี๋ยวผมไว้บนนี้นะ จะได้
เพิ่งตั้งแผง เพิ่งตั้งแผง
นะ
เดี๋ยวพี่ตั้งเสร็จก่อน
กำลังตั้ง
อืมหลากหลายครับพระ อันนี้จะเป็นงาแกะนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พวกตู้เก่านะครับใครชอบพวก ตู้วินเทจนะครับ มีหลากหลายนะครับ พระอะไรครับ ไม่เคยเห็นเลยพระศิวลี องค์ใหญ่มาก มี รูปวินเทจ อู้ด้านนี้พระเก่า หลากหลายครับ หลวงปู่มหาศิลาก็มีนะครับ อืม อ๋อนี่ไงปู่มหาศิลา
จ้ะ
พร้อมกล่องเลย
มาทั้งกล่อง
เหรอ
ซื้อเขาเขาไม่มีเงินเติมน้ำมันรถเขาเลยเอาขายให้เขา
เหรอ เขาขายให้เท่าไหร่เนี่ย
อะไรคะ
เขาขายให้เหรียญเท่าไหร่
นี่เหรอซื้อเหมามาหลายอันอันนี้มีสองอัน
อ๋อ
มีกับหลวงพ่อนี้นี่
หลวงพ่ออะไรเนี่ย เก่าเก่า
อันนี้ปีสองหนึ่ง
ปีสองหนึ่ง โอ้สวย
ซื้อสิ
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย
ธรรมดาถ้าเขาขายที่อื่นนะไม่ได้ราคานี้นะ
อ๋อ
ปีสองหนึ่ง
เราดูก่อนดูก่อน นี่ปู่มหาศิลา
เขาแคปไว้อย่างนี้เขากลัวมันไปสึก
อ๋อกลัวสึก
นี่
ไหน
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายทำไมอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย อืมครับผม
ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หลักฐานก็ต้องขอ
อืม
ไม่ถ่ายขอบางร้านเขาด่าเอา
อ๋อครับครับ ของเก่า นี่ก็จะเป็นที่เขาเวียนคืนนะครับ ครับบรรยากาศนะครับโอเคครับสวัสดีครับ